ขอเชิญร่วมงานช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแมครั้งที่ เก้า ภายในงานท่านจะได้พบกับร้านแสดงและจำหน่ายสินค้าดีของจังหวัดอุบลราชธานีมากกว่า แปดสิบ คูหา อย่าลืมอย่าพลาด พบกันวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ตลาดมาละแม ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่สามสิบกันยายนนะครับพ่อแม่น้องครับ วันสิ้นปีงบประมาณในทางราชการนะครับเขาก็นับ เอาวันที่สามสิบกันยายนนี่แหละครับที่เป็นวันสิ้นปีงบประมาณ แล้วก็พอปีงบประมาณใหม่เนี่ยก็เริ่มหนึ่งตุลาคม ซึ่งปี นี้ก็คือหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ในทางระบบราชการระบบงบประมาณแผ่นดินเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย เป็นปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้งบประมาณของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปนะครับ วันนี้สถานการณ์เรื่องของพายุโนรูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ซึ่งจากการที่ โนรูได้เคลื่อนที่เข้าฝั่งประเทศไทยนะครับ โดยเข้าที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรก แล้วก็เมื่อเวลา สี่โมงเย็นของเมื่อวันพุธนะครับที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้นะครับว่า โนรูเข้ามา แล้วก็อยู่ ในพื้นที่เคลื่อนที่อย่างช้าๆนะครับ ด้วยอัตราสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ พอตอนรุ่งเช้าของเมื่อวานนี้ ก็ผ่านพ้นตัวจังหวัดอุบลราชธานีออกไปนะครับเมื่อเช้าวานนี้ เมื่อเช้าวันพฤหัสที่ยี่สิบเก้ากันยายน ผลของพายุโนรูนะครับโดยภาพรวมนะครับพ่อแม่น้องครับ จากการที่เราเห็นภาพความรุนแรงของพายุก่อนที่เขาจะขึ้นฝั่ง ประเทศเวียดนามเนี่ยก็เห็นความรุนแรงจน เอ่อเรียกว่าต้องประเมินสถานการณ์สูงไว้ก่อนเลยนะครับ แต่พอ โนรูเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ก็มีดังนี้นะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือหนึ่งเลยครับ มีฝนตก เป็นจำนวนมากนะครับตั้งแต่ สี่โมงเย็นของวันพุธนะครับวันที่ยี่สิบแปด คืนวันพุธนะครับ ทั้งคืนเลยนะครับแล้วก็วันพฤหัส ก็ยังมีต่อเนื่องอยู่นะครับเมื่อวานนี้ โดยวัดปริมาณน้ำฝนแล้วเนี่ยทั้งจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย ที่อำเภอสวสว่างวีระวงศ์ครับ มีฝนมากที่สุด ถึงสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ฝน ตกมากที่สุดในจังหวัด โดยในอำเภออื่นๆก็ไม่น้อยนะครับก็ร้อยกว่าหลายอำเภอเลยนะครับตกร้อยกว่ามิลลิเมตรก็ถือว่าถ้าเป็นภาษา ทางอุตุนิยมวิทยาเขาก็บอกว่าเป็นฝนตกหนักมากนะครับที่อยู่ในพื้นที่ แต่ระดับสองร้อยมิลเนี่ยถือว่า หนัก มากที่สุดว่างั้นเถอะครับ ก็เป็นผลให้ปริมาณน้ำต่างๆเนี่ยก็ตกในพื้นที่ค่อนข้างมาก น้ำที่อยู่ที่ตกลงมาเนี่ยนะครับก็ยังตกคลุมพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ก็ยังต้องใช้เวลาที่น้ำเหล่านั้นเนี่ยจะซึมลงไปในดินบ้างไหลหลากลงไปแล้วลงใน ห้วยลำห้วยลำคลองเล็กๆบ้างแล้วก็สุดท้ายก็จะไหลลงสู่แม่น้ำมูลนะครับซึ่งก็จะทำให้ระดับของแม่น้ำมูลก็ขยับตัวขึ้นได้อีก เมื่อเช้าวานนี้นะครับ ระดับน้ำที่เกิดจากโนรูพายุโนรูเข้ามาแล้วเนี่ยแม่น้ำมูลมีระดับขยับขึ้นทีเดียวห้าสิบเซนเลยนะครับห้าสิบเซนติเมตรด้วยกัน ก่อนหน้านี้ที่เป็นร่องความกดอากาศเนี่ยแต่ละวัน พายุแต่ละวัน ระดับน้ำของแม่น้ำมูลเนี่ยก็เพิ่มขึ้นประมาณสักสิบห้าเซนนะครับสิบสี่เซนสิบห้าเซนทุกวัน นะครับแต่พอโนรูเข้ามาในคืนวันพุธที่ยี่สิบแปดเนี่ย ระดับน้ำในตอนเช้าวันที่ยี่สิบเก้าวันพฤหัสเนี่ย ก็สูงขึ้นทีเดียวห้าสิบเซนติเมตรเลย ก็เป็นผลให้ระดับของแม่น้ำมูลขณะนี้เนี่ยสูงกว่าตลิ่งตลิ่งธรรมชาติของแม่น้ำมูลนะครับสูงกว่าตลิ่งนั้นเนี่ย สองเมตรกว่าแล้วนะครับสองเมตรยี่สิบนะครับนี่คือ สภาวะที่เกิดขึ้นนะครับจากอิทธิพลของพายุโนรู ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับความสูงที่มีเพิ่มมากขึ้นก็ ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ต่างๆนะครับ ทำให้ชุมชนที่ ต้องมีผลกระทบเพิ่มเติมใน สามสี่ อำเภอเนี่ยแหละครับ เอ่อ เพิ่มขึ้นประมาณต้องมีผู้ที่ เอ่ออพยพเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบครัวเรือนด้วยกัน รวมๆแปดร้อยกว่าคนนะครับใน สามสี่ อำเภอ นะครับเนี่ยก็เป็นผลการ ที่ระดับน้ำสูงขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในผู้พักพิงผู้ที่ออกมาอยู่ในศูนย์พักพิงเดิม บางท่านก็ต้องกลับลงไปเพื่อที่จะไปขยับของที่ยกขึ้นที่สูงยังไม่พอนะครับหรือ เดิมเอาไว้ไว้ชั้นสอง ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอีกจะท่วมชั้นสองอีกแล้วเนี่ยก็ต้องกลับเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะไปขนของเหล่านั้นออกมา ไว้ในที่ด้านนอกที่อยู่ในศูนย์พักพิงต่อไปด้วยนะครับก็จะมีภาพอย่างนี้อยู่นะครับในการขนข้าวขนของออก ซึ่งก็ พ่อแม่พี่น้องก็ ต้อง ลำบากกันพอสมควรเลยนะครับในเรื่องของการขนข้าวขนของซึ่งทางราชการทางทหารทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางฝ่ายปกครองนะครับก็สนธิกำลังกันที่จะ ช่วยยกข้าวยกของนะครับแต่ว่าด้วยปริมาณที่พี่น้องเอ่อค่อนข้างมากนะครับก็อาจจะ ช่วยเหลือได้ไม่ทั่วถึงนะครับก็ หลายคนก็ ลงมือขนด้วยตัวเองก็ก็ก็ช่วยกันนะครับก็ทำให้ เร็วขึ้นนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็เป็นผลกระทบนะครับ ศูนย์พักพิงครับที่ อยู่ที่โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำที่เทศบาลเมืองวาริน ที่ มีระดับที่ มินเมในการที่จะ เมื่อน้ำขึ้นสูงเมตรหนึ่งหรือเมตรครึ่งเนี่ย ก็จะกระทบต่อศูนย์พักพิงที่โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำที่เทศบาลเมืองวาริน เมื่อวานนี้ก็มีการเคลื่อนย้ายกันตั้งแต่วันพุธแล้วนะครับเคลื่อนย้ายย้ายศูนย์เลยนะครับย้ายเต็นท์ย้ายของ เอ่อเมื่อตอนบ่ายเมื่อวานนี้ผมยังไป เอ่อช่วย เอ่อให้กำลังใจนะครับ ผู้ที่ต้องย้ายข้าวย้ายของแล้วก็ขึ้นรถมีทั้งรถทหารรถของทางเทศบาลนะครับมีทั้งหมดแปดคันด้วยกันนะครับเป็นรถหกล้อสิบล้อแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองช่วยกันยกข้าวยกของถอดเต็นท์ลงแล้วก็ขนเต็นท์ไปเพื่อไปกางที่ข้างเทศบาลเมืองวารินซึ่งที่นั่นที่สูงแน่นอนครับแล้วก็ท่านนายกผมก็ตามไปดูที่ข้างเทศบาลที่บริเวณดับเพลิง ก็ได้ไปดูการกาง เต็นท์แล้วก็การ จัดข้าวจัดของของพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับก็เพิ่งเมื่อเริ่มเข้ามา ก็ได้ไป ดูกำชับเร่งรัดในเรื่องของการเดินระบบไฟฟ้าแสงสว่างอะไรต่ออะไรด้วยนะครับเผื่อว่าคืนนี้พี่น้องที่มาอยู่ในเต็นท์เนี่ยก็จะได้มีไฟแสงสว่างใช้นะครับก็เร่งรัดกันท่านนายกก็ มีทีมงานที่ทันทีทันใดก็เขาก็เดินไฟอยู่หลายจุดนะครับที่ที่อยู่ในศูนย์พักพิงต่างๆแต่ไม่ไม่ไม่ ไม่นานเขาก็เสร็จทางอีกอีกที่หนึ่งก็มาต่อที่นี่ก็เดินไฟกันได้นะครับก็ เร่งรัดการทำงานกันโดยทุกฝ่ายเลยนะครับ ในพื้นที่เกษตรครับก็มีน้ำท่วมในหลายอำเภอเพิ่มเติมขึ้นนะครับจากเดิมที่ท่วมกันสิบสองอำเภอเนี่ยก็มี ข้อมูลที่มีน้ำท่วมขังเพิ่มขึ้นในพื้นที่เกษตรรวมๆ สองหมื่น ไร่นะครับรวมแล้วขณะนี้ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเป็นการประมาณการพื้นที่นะครับก็น่าจะอยู่ในระหว่าง หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่ด้วยกันนะครับที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่เกษตรนะครับ แล้วก็มีรายงานต้นไม้ ล้มหักโค่นลงนะครับด้วยลมแรงเนี่ย ไปทับสายไฟฟ้าทำให้ไฟดับ มีอยู่ที่อำเภอดอนมดแดงทับสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ก็ทำให้ไฟดับเสาไฟฟ้าล้มไปสองต้นแล้วก็ ไฟดับ ในหลายตำบลด้วยกันนะครับของอำเภอดอนมดแดงนะครับ ตอนเช้าก็มีการ จากการไฟฟ้า ภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีก็เข้าไปแก้ไขซึ่งตอนบ่ายๆเย็นๆของเมื่อวานนี้ก็แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยจ่ายไฟได้นะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบภาพรวมเลยนะครับ ภาพรวมที่เกิดจากพายุโนรูที่เข้ามาเมื่อผ่านพ้นเราไปนะครับเมื่อวานนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับจากการประเมินที่เราได้คาดการเอาไว้ด้วยความกังวลนะครับ ก็ถือว่า เบากว่าที่คิดครับ เหตุผลที่สถานการณ์เบากว่าที่คิดเนี่ยก็เนื่องด้วย พายุโนรูเนี่ยเขาลดความรุนแรงลงโดย ความเร็วศูนย์กลางเขาลดลงนะครับก็เป็นสาเหตุใหญ่สาเหตุหลักเลยที่ทำให้ความเสียหายครั้งนี้ก็ ไม่ถึงกับเกินที่เรา คาดการไว้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้พายุโนรูจะผ่าน จังหวัดอุบลไปแล้วตอนนี้ก็ไปเข้าทาง ร้อยเอ็ดชัยภูมิแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะไปออกทางทิศตะวันตก ออกทางจังหวัดตาก แล้วก็ออกไปยังประเทศเมียนมาต่อไปเนี่ยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมกราบเรียนครับ ฝนที่ตกจำนวนสองร้อยมิลลิเมตร เฉลี่ยนะครับร้อยกว่ามิลลิเมตรเฉลี่ยในพื้นที่ต่างๆน้ำเหล่านั้นเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย นอกเหนือจากการซึมลงไปในดินแล้วเนี่ยน้ำเหล่านั้นก็จะไหลหลากลงในลำน้ำเล็กๆแล้วก็รวบรวมลงมาในลำน้ำชีลำน้ำมูล ไหลรวมตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดชัยภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดโคราช นครราชสีมาจังหวัดขอนแก่นต่างๆนะครับก็รวมเป็นลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูลเนี่ยครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นแหล่งรวมน้ำลงมาในลำน้ำมูลนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะมาออก ลำน้ำมูลผ่านจังหวัดอุบลราชธานีไปทางออกไปทางแม่น้ำโขงต่อไปนะครับ สถานการณ์น้ำเหล่านี้แหละครับที่เขาจะ ทยอยมานะครับดังนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ สถานการณ์ระดับน้ำของแม่น้ำมูลเนี่ยต้องเพิ่มระดับสูงขึ้นในแต่ละวัน อย่างแน่นอนนะครับแต่จะเพิ่มเท่าไหร่นั้นเนี่ย พรุ่งนี้ก็อาจจะเอาตัวเลข ได้แจ้งกับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่จากการประมาณการเนี่ย ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรต่อวันนะครับ แล้วก็ ต่อเนื่องไปอย่างน้อยก็ ห้าวันนะครับถึงจะดูสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าร่องฝนที่ตกอยู่ก่อนหน้านี้ กับลม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยก่อนหน้านี้ ยังมีผลอยู่ก็ทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นจากการฝนตกเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่ไม่ถึงกับรุนแรงแบบพายุโนรูนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ครับแต่การคาดการณ์ก็จากนี้ไปเนี่ยนะครับแน่นอนครับที่ผมได้เรียนพ่อแม่น้องวันนี้น้ำมูลขึ้นมาห้าสิบเซนแล้วเนี่ย ตามที่คาดการณ์กันไว้น่าจะขึ้นถึงเกือบเกือบสองเมตรนั่นแหละครับ ซึ่งผลกระทบต่างๆชุมชนต่างๆศูนย์พักพิงต่างๆก็ได้มีการแจ้งเตือนแล้วก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้เฝ้าระวังแล้วก็ยกของขึ้นที่สูงเตรียมการนะครับถ้ายังไงก็คืออพยพมาอยู่ในศูนย์พักพิงนะครับนี่คือสถานการณ์ ภาพรวมเลยนะครับที่ เกิดขึ้นจากการที่ พายุโนรูได้เข้ามานะครับ ซึ่งความเสียหายอย่างที่กราบเรียนครับ ไม่ถึงกับหนักเท่ากับที่กังวลไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เหตุผลอย่างที่ผมกราบเรียนครับว่าเขาขึ้นฝั่งพายุลูกนี้เนี่ยขึ้นฝั่งที่เวียดนาม ตอนขึ้นฝั่งนี่ความเร็วประมาณเกือบเกือบสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่พอขึ้นฝั่งเวียดนามสปป.ลาวแล้วเนี่ยแล้วมาไทยเนี่ยความเร็วเขาลดเหลือห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงลดลงไปเยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นรถเนี่ยก็ ความเร็วสูงเลยนะครับสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเบรกเหลือห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็ถือว่าลดลงไปเยอะ ซึ่ง เหตุผลในการที่ทำไมถึง เมื่อขึ้นฝั่งแล้วเนี่ยความเร็วศูนย์กลางของพายุเนี่ยลดลง ทำไมความรุนแรงถึงลดลง ผู้รู้นะครับอาจารย์ ด็อกเตอร์ธรนะครับชื่อด็อกเตอร์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นามสกุลนะครับ ท่านเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับท่านให้ข้อมูลเมื่อวานนี้ว่า เหตุผลที่พายุอ่อนกำลังลงเนี่ยก็เนื่องจากว่าประเทศเวียดนามประเทศสปป.ลาวที่ อยู่ด้าน เรียกว่าด้านตะวันออกของเราด้านท่านมองจากแผนที่ประเทศไทยเนี่ย จังหวัดอุบลอยู่ริมสุดทางด้านขวานะครับทางด้านตะวันออกถัดไปก็เป็นสปป.ลาวนะครับมาเป็นพื้นแผ่นดินที่มากั้นเราอยู่แล้วก็ถัดไปก็เป็นประเทศเวียดนามก็กั้นตามแนวยาวเราลงไปอีกนะครับก็เป็นเสมือนปราการเลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าอาจารย์ธรเขาก็บอกว่าที่ประเทศเวียดนามตลอดแนวความยาวของประเทศเวียดนามเนี่ยครับ จะมีเทือกเขายาวเลยนะครับ ความยาวเป็น หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยนะครับความยาวเกือบเท่าความยาวประเทศไทยนะครับ มาเป็นกำแพงกั้นให้ประเทศไทยเลย เทือกเขานี้มีชื่อว่าอันนำครับเทือกเขาอันนำ ซึ่งเป็นเทือกเขาใหญ่ ความยาวพันกิโลเมตรนะครับ คลุมตั้งแต่หัวด้านคลุมเหมือนกับเป็นกำแพงกั้นประเทศไทยไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็ความสูงของเขาเนี่ยเทือกเขานี้เนี่ยสูงถึง สองพันแปดร้อย เมตรนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเทือกเขาใหญ่เลยแล้วก็เป็นปราการขนาดใหญ่ เอ่อเวลาลมพายุ แรงๆมาเนี่ยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เกิดใน ในทะเลนะครับทะเลฟิลิปปินส์ทะเลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเคลื่อนมาทางนี้แหละครับ เคลื่อนมาทางนี้ถ้าจะโจมตีประเทศไทยเนี่ยจะต้องเจอกำแพงนี้ก่อน กำแพงนี้แหละครับจะเป็นตัวป้องกันประเทศไทยได้อย่างดีเลยนี่คือธรรมชาติที่ผมเคยบอกพ่อแม่พี่น้องว่า เป็นสุวรรณภูมิจริงๆเป็นผืนแผ่นดินทองจริงๆครับที่ป้องกันภัยต่างๆภัยเพศภัยภัยพิบัติต่างๆนี่ไม่ค่อยเกิดไม่ค่อยมี นะครับ แถมยังมีกำแพงของประเทศเพื่อนบ้านใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับสูงทั้งสูงทั้งความยาวตั้งร้อยเอ้ยทั้งพันกิโลเมตรเนี่ย ขวางแนวไว้เลยครับแล้วก็คอย เบรกคอยสกัด พายุต่างๆที่เข้ามาหลายต่อหลายลูกแล้วนะครับที่เข้ามาแล้วสลายหมดเนื่องจากมาชนกำแพงนี่แหละครับ ข้ามกำแพงมาได้นี่ก็ความเร็วเหลือนิดนิดเดียวอย่างที่โนรูเขาโดนโดนกำแพงนี้กั้นนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมพอขึ้นฝั่งแล้วเขาถึงอ่อนกำลังลงแล้วก็กว่าจะถึงไทยเนี่ยเรียกว่าแทบหมดแรงแล้วนะครับก็ไม่มี พิษสงที่จะ ทำความรุนแรงหรือว่าทำความเสียหายให้กับประเทศไทยได้ มาก ตามที่เราเห็นประเทศอื่นๆเจอนะครับ ก็ สถานการณ์ก็อย่างที่กราบเรียนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สถานการณ์ ในเรื่องของ ระดับน้ำที่เราต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับเพราะว่าถึงแม้หมดพายุฝนไปแล้วน้ำที่ค้างอยู่บนทุ่งอยู่ในทุ่งเนี่ยก็ต้องทยอยลง ทยอยลงก็แน่นอนครับปริมาณน้ำในลำน้ำก็ต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน นะครับก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ ต่อสู้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับพ่อพี่น้องครับ กลับมาที่โควิดครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องโควิดขอแวะเรื่องโควิดนิดนึงนะครับว่าวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับที่ เอ่อเขาจะยกเลิกปรับ ระดับของการเตือนภัยนะครับเป็นโควิดเป็นโรคแค่โรคเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป โดยปรับระดับการเตือนภัยเหลือระดับหนึ่งนั่นคือระดับปกตินะครับดังนั้นโควิดจึงกลายเป็นโรคเฝ้าระวังที่มีการเตือนภัยในระดับปกตินะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม แล้วก็เขาได้มีการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งกรมควบคุมโรคเขาก็จะปรับการรายงานแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับแทนที่จะมีตารางขึ้นเห็นทุกเช้าเลยนะครับว่าใครป่วยกี่คนตายกี่คนอาการหนักกี่คนใส่ท่อช่วยหายใจกี่คนเนี่ย เขาจะปรับจะไม่รายงานทุกวันแล้วครับ เขาจะรายงานทุกสัปดาห์เป็นรายงานรายสัปดาห์ แต่ว่าก็เอาตัวเลขแต่ละวันแต่ละวันบวกกันเจ็ดวันแล้วก็มารายงานหนึ่งครั้งนะครับเป็นรายสัปดาห์ ดังนั้นจากนี้ไปก็คงเทียบตัวเลขเป็นรายสัปดาห์รายเจ็ดวันนะครับว่ามีผู้ป่วยกี่คนผู้เสียชีวิตกี่คนเป็นสัปดาห์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการปรับกับ ระบบการรายงานของกรมควบคุมโรคนะครับที่จะเริ่มในวันที่หนึ่งตุลาคม ทั้งนี้ในเรื่องดังกล่าวเมื่อวานนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับโฆษกรัฐบาลก็ได้ออกมา บอกว่า รัฐบาลขอบคุณประชาชนนะครับที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับมาตรการของภาครัฐเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ย มีแนวโน้มที่ดีขึ้นตามลำดับนะครับ แต่ทั้งนี้รัฐบาลก็บอกว่าขอให้ประชาชนทุกคนเนี่ยยังคงต้องมีการเฝ้าระวังนะครับและป้องกันตนเองอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่ออยู่กับโรคโควิดได้อย่างปลอดภัยเพราะทั้งนี้โควิดยังไม่หายยังไม่สูญพันธุ์นะครับยังอยู่ แต่เราจะอยู่กับโรคโควิดได้อย่างปลอดภัยสามารถทำขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจทำเรื่องสังคมได้ตามปกติได้ต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลได้ออกมาขอบคุณแล้วก็ยัง ย้ำ เรื่องของการเฝ้าระวังและก็การป้องกันตนเองโดยการใส่ใส่หน้ากากอนามัยโดยการล้างมือบ่อยๆนะครับโดยการมีการเว้นระยะห่างด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความ ปลอดภัยแล้วก็ โรคนี้ก็จะได้ไม่กลับมาระบาดกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์โรคโควิดวันนี้ครับพ่อแม่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้สามสิบ กันยายนนะครับอย่างที่ผมเรียนพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็คงสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า วันนี้จะเป็นการออกเสียงตามสายหอกระจายข่าวหรือสื่อต่างๆในรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเนี่ย เป็นตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่ผมจะเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ที่กรุงเทพนะครับในตำแหน่ง อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ก็ต้องเริ่มงานที่กรุงเทพในวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมแล้วนะครับดังนั้น วันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมก็ต้องเดินทางออกจากอุบลราชธานีไปรับตำแหน่งใหม่ด้วยนะครับ ในโอกาสที่ผมจะต้อง เอ่อไปปฏิบัติหน้าที่อื่นที่กรุงเทพนะครับออกจากจังหวัดอุบลไปทำหน้าที่อื่นที่กรุงเทพ ผมขอขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลทุกๆท่านเลยนะครับที่ติดตามฟังเสียงผู้ว่าพบ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นแฟนรายการที่เหนียวแน่นเลยไปที่ไหนผมก็สอบถามและอบอุ่นเสมอนะครับว่าฟังเสียงตลอดไม่ได้ฟังวันไหน นอนไม่หลับอะไรทำนองนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ แล้วก็ขอขอบคุณที่สนับสนุนให้ความร่วมมือในการ ทำงานในทุกๆเรื่องนะครับที่ทำให้ผมทำงานที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยความสุขใจเลยนะครับด้วยความราบรื่น ด้วยการมีกำลังใจที่จะทุ่มเททำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องตลอดมาเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณในความร่วมไม้ร่วมมือของทุกๆฝ่าย ข้าราชการพนักงานลูกจ้าง ทุกคนเลยนะครับที่อยู่ในส่วนงานราชการต่างๆท้องถิ่นท้องที่ต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ องค์กร อาสาสมัครต่างๆนะครับ รวมถึง ทุกเครือข่ายภาคเอกชนนะครับประธานหอการค้าประธานสภาอุตสาหกรรมประธานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีนะครับแล้วก็เครือข่ายอื่นๆเครือข่ายทั้งเครือข่าย สตรีต่างๆนะครับทุกเครือข่ายนะครับผมคงกล่าวไม่หมดแน่ๆนะครับขอบคุณในความร่วมมือขอบคุณในการ ช่วยกันทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลตลอดมานะครับก็ถือว่าผมขอขอบคุณด้วยใจจริง แล้วก็ในวันข้างหน้ามีโอกาสผมก็จะแวะเวียนมาเยี่ยมชาวอุบลก็ถือว่าเป็นอีกบ้านหนึ่งของผมเลยนะครับที่อยู่ด้วยความอบอุ่นตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยครับทำงานด้วยความสบายใจแล้วก็ได้ช่วยทำงานให้พ่อแม่พี่น้องได้สุขใจบ้างเนี่ย ก็จะมีเรื่องอาจจะบางท่านกระทบกระทั่งบ้างก็ต้องขออภัยนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ร่วมงานนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคน มีกระทบกระทั่งกันบ้างในเรื่องการทำงานก็ เรียกว่าต้องให้ขอให้อภัยกันแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ครับ ผมขอ อำนาจอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแก้วนพรัตน์ที่สถิตอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี บุญบารมีของพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อพระเจ้าใหญ่องค์หลวงแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ และบุญบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลคุ้มครองให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวอุบลทุกๆท่านนะครับขอให้ท่านได้มีความสุขขอให้ท่านได้มีความเจริญขอให้ท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับมี พลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาปลอดภัยเดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกประการ ลูกหลานมีความเจริญเติบโตเรียนหนังสือเก่งๆเติบโตเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเป็นกำลังสำคัญของแผ่นดินต่อไปนะครับ และในโอกาสนี้ ผมพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหรือประธานแม่บ้านมหาดไทยหรือภรรยาผมเองเนี่ยนะครับ เราสองคนก็ต้องขอขอบคุณใน ความมีเมตตามีน้ำใจนะครับของชาวอุบลราชธานีทุกท่านทุกคนเลยนะครับ และที่ทำให้ผมแล้วก็ภรรยาในฐานะ นายกเหล่ากาชาดและก็ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยทำงานด้วยมีความสุขแล้วก็ทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องได้โดยไม่ไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับมีความสนุกด้วยด้วยซ้ำนะครับมีความสุขที่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วพบกันใหม่ในโอกาสอันควรนะครับที่เราจะได้เจอกันผมก็จะหาโอกาสมาเยี่ยมเยียนชาวอุบลราชธานีต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ขอเชิญร่วมงานช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแมครั้งที่ เก้า ภายในงานท่านจะได้พบกับร้านแสดงและจำหน่ายสินค้าดีของจังหวัดอุบลราชธานีมากกว่า แปดสิบ คูหา อย่าลืมอย่าพลาด พบกันวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ตลาดมาละแมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี